สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับแม่พัดมาพามาเที่ยว โคกหนองนาบ้านลูกสาวนะบ้านครูบอมนะคะสิพามาเบิง เพิ่นปลูกบักกะเจี๊ยบน้อย พี่น้องหมากกระเจี๊ยบเบิงดูค่ะพี่น้องนี่ เบิงดูต้นน้อยๆนึงแต่ว่า หมากยังมาดกกระดอกกระเดียแต่พี่น้องเอ้ยแบบแม่พัดสิตัดไป ต้มกินกับน้ำพริกเด้อพี่น้องมือสิตัดเอาแกไปนี่โอเค นี่กำลังเสียบเลยพี่น้องนี่เบิ่งดูแต่สะอ่อนเนาะแม่พัดทั้งเป็นคนมักอัน ผักไหมคะพี่น้องโอเคไปนี่ แกอันนี้แก่แล้ว อันนี้ก็น่าจะแก่ป่ะฮะ บ่แก่ดอกมั้งนี่ โอเค นั่น อันนี้พอแล้ว อันนี้ก็แก่อันนี้ก็แก่อันนี้กินได้พี่น้องเอ้ยแต่สะอ่อน เอาบ่นี่บ่เอาดอก โอ้ยพอแล้วเบิ่งพี่น้องเบิ่งดูนี่ดกให้ต้นเตี้ยๆผู้ใดปลูกนี่
บอม
บอม <laughs> กูบอกเอ้ยแก่บ่นี่ฮะ
ตัดไปเลย
มันอย่ามันแก่ มันหมากอันนี้มันกินบ่หน่วยใหญ่บ่ได้เด้เนาะ
เดี๋ยวตัดเอาหน่อยๆ
เนาะ มันกินหน่วยใหญ่บ่ได้เด้เนี่ยแม่งอันนี้
เพีย
ป้าดพี่น้อง ปล่อยไว้โดนบ่ได้เด้อที่หลังอย่าให้มันแก่ปานนี้ อันนี้ก็แก่แล้วนี่พี่น้องนี่แก่แล้วเด้นี่ นี่แก่แล้ว
ดกคักหน่อยๆนะ
มันแก่แล้วล่ะแต่ว่าเอา อันนี้บ้านแก่ พี่น้องมึงดูต้นน้อยๆยังมาดกกระดกกระเดียแท้พี่นี่ แต่สะอ่อน แต่สะอ่อนพี่น้องเอ้ยมึงดูปลูกไว้ก็ยังสิละเนาะคันบ่ได้นั่นก็ บ่ได้ซื้อกินเด้พี่น้องคันปลูก อือหือ พี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งต้นน้อยๆนึง ยังมาดกแท้ได้ต้มจิ้ม แม่เตี้ยๆนึงเด้พี่น้องนี่แก่ไปนี่บ่แก่ ดูนะต้นน้อยๆนึงเด้นี่พี่น้องมึงดูนี่ต้นน้อยๆนึง ต้นนึงสิมันก็สิเป็นแคะค่ะนี่ แคะอ้ายมาเบิ่งเลยบัดนี้มันอวบๆมาดพี่น้องนี่คันปลูกไปก็บ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะเบิ่งนี่ปาดมันงามแท้ ปื๊ด นั่น อันนี้แก่ไปมันนี่แก่ โอเค <laughs> ดังกรอบมาหนึ่ง เปีย อันนี้ว่านี่แก่ เอาได้อันนี้แก่แล้ว อันนี้แก่โอเคกินได้ อันนี้อย่าโดนมือเด้อนี่มันแก่เร็วเร็วดิ
แค่นี้
หมดแล้ว
<laughs> นี่ปะ
ไม่นอนนี่อันนี้นี่สิแก่เด้นี่น้อยๆแต่ว่าเราเป็นแก่แม้เราสิแก่
อืม
เนี่ยแต่ว่าเราแก่แล้วไง โอเคกับพี่น้องนี่ เรียบร้อยค่ะ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย แต่พี่น้องมาเบิ่งสวนข้าวโพดอีก อันนี้กำลังงามค่ะพี่น้อง จักหน้อยก็สิได้ต้มนะหั่น ข้าวโพด นี่คือข้าวโพดน้อย ข้าวโพดเหนียว แล้วก็ดอกทานตะวันเด้พี่น้องมาเบิ่ง สิพามาเบิ่ง แม่พัดพามาเบิ่งอันนี้ นี่ ทานตะวัน นี่พี่น้อง กำลังงาม ทานตะวัน ถ่ายเบิ่งน้ำดูบัดนี้ เขียวแหล่ดีดีน้ำบัดนี้ พี่น้องเบิ่งสีน้ำดู
ตะกี้ใสกันนี่ เดี๋ยวนี้อ้ายมาตัดหญ้าบัดนี้มันก็เลยมีหญ้าเข้าไป
คลองน้ำไว้ถ้าหดปลูก อันหดอันผักค่ะพี่น้อง หดดอกไม้ หดผัก
เบิ่ง ตัวนี้มีหลายดอก
อันนี้หลายดอก โอ้ พี่น้องงามๆ เด้พี่น้อง สวยงามมาก เม็ดทานตะวัน ดอกทานตะวัน พี่น้องนี่ งาม สวยงาม นี่คือโคกหนองนา ไปเบิ่งน้ำใสปะ ไปเบิ่งน้ำสะพาน <coughs> นี่สะพานน้อยค่ะพี่น้อง กำลังบัวกำลังขึ้น บัวน้อยกำลังขึ้น แล้วมาดูสระใหญ่นะคะ น้ำเขียว งามค่ะพี่น้องนี่ เบตันนอนหลับอยู่พุ่น <laughs> น้องเบตันนอนหลับอยู่พุ่นกับตากับยาย ดูน้ำนะคะ ใสใสพี่น้อง น้ำใสปานน้ำทะเล น้ำใสนะคะพี่น้อง น้ำใสงาม ปวดเบิ่งปานน้ำทะเลเอาเลย เขียวดีๆ เขียวใส สมัยก่อนก็กินน้ำในสระได้นะคะ สมัยก่อนนี่ก็สิกินน้ำในสระจังซี่เนาะ กินน้ำสร้างน้ำสระ บ่ได้กินน้ำฝนน้ำขวดคือซุมื้อนี้เด้ ว่าแต่ขุดสระขึ้นมาจังซี่ก็คือกินน้ำได้เลยนะคะพี่น้อง ใสใส ใสมากเลย เย็นดีพี่น้องเด้อมัน ที่ลงน้ำได้บัด โอ้ย เย็นเย็นพี่น้อง ฮ้อนๆ แต่โอ้ย เย็นดีมากเลย น้ำใสเย็นพี่น้อง เย็นเย็น มันฮ้อนหลายค่ะพี่น้อง ก็เลยมาเล่นน้ำ <laughs> เบตันเล่นไปแล้วค่ะ เบตันเล่นไปแล้ว ยายบ่ได้ถ่ายไว้ อันนี้น้ำเย็นมากนะคะพี่น้อง นะโคกหนองนา บุรีรัมย์นะคะพี่น้อง อำเภอหนองหงส์ ว่าสิได้มาลำพี้ บัดบ่ได้ลำ เพิ่นยกเลิกไป บ่แม่นยกเลิกดอก เลื่อนมื้อนะคะ ไปเป็นมื้อวันที่ 22 บ่
21 ร้อยเอ็ด งานร้อยเอ็ด
งาน
แต่ว่างานบุรีรัมย์นี่เห็นว่ายกเลิกไปก่อน
ยกเลิกไปวันที่เท่าไหร่ แม่พัดจำบ่ได้
เพิ่นไปซอยตึกถล่ม
นั่นล่ะ
คนจัดอะ
ก็เลยย้ายมื้อ ก็เลยมีมื้อว่าง ก็เลยได้มาเล่นน้ำ มานอนเล่นบ้านลูกสาวนะคะ บ้านครูบอมบุรีรัมย์หนองหงส์นะพี่น้องเด้อ เอาไว้คลิปหน้านะคะ พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มีแนวอันนั้นตัวแนวตัดตัวเราบ่อยู่ก็เลย
แม่พัดพามาเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้นี่ได้กินเบิดปีค่ะพี่น้อง
แจกพี่น้อง
ได้แจกพี่น้องเบิดปีผู้นั้นมาขอผู้นี้มาขอเพราะว่ามันเกิดขึ้นบ่เศร้าค่ะพี่น้อง
เอาไปกรุงเทพแต่ละสองสามนอนนี่เขาเอาไปเมื่อก้อนเมื่อคน
กินเบิดปีอีหลีเลยค่ะพี่น้องแม่พัดมาย่ำใดนี่คือเต็มอ้อมกอและนี่ตัดไปเบิดแล้วเด้ค่ะพี่น้องเต็มกอนี่ อันนี้แล้วแม่ดวงแล้วจงไว้ทานี่
เขาไปกรุงเทพเขาขอ
นี่เราจงไว้ทาได้พี่น้องนี่แม่พัดสิต้มไปกินนี่บัดนี้ไปต้มไปกินหลังเวที
เนี่ย
นี่มีผู้ใดอยากแกงมาพี่น้องนี่ มาเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องกดแชร์กดติดตามในเด้อ หน่อไม้บุรีรัมย์หนองหงส์นะคะนี่ นี่หน่อไม้งามหลายพี่น้องงามงามเบิ่งนี่ กินเบิดปีอีหลีผู้ใดอยากได้พันธุ์นี่ไปปลูกได้อพี่น้องหาไปปลูกเลยนี่ หดน้ำ
ซื้อมันกิมซุ่งที่หยังวะ
หดน้ำไว้นี่ได้กินเบิดปีพี่น้อง
บ่ต้องจงหลายเด้อค่ะ จงแค่
สามจัก
สี่ห้าต้น
สี่ห้าลำ
เออสี่ห้าลำ
สี่ห้าลำเนี่ยพี่น้องสี่ห้าลำเนี่ยพ่อได้เป็นอัน แม่อันนี้มันนี่ แม่ต้น
แล้วอย่าให้หกอ้อมขาอย่าให้หกเอาออกหมด
เนี่ยแล้วก็เกิดขึ้นจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ก็สิเกิดอยู่จังซี่นี่ก็สิเกิดขึ้นอ้อมอยู่จังซี่ตลอดเลยนี่ขึ้นเบิด
นี่อันใหม่อันใหม่อีกจังซี่ล่ะ
อันนี้ขึ้นไม่อีกนี่คือตัดออกไปแล้วเด้พี่น้องนี่ตัดออกไปแล้วนี่ แล้วบัดนี้มันก็สิอันนี้หรือคือเราจงไว้ฐานนี่แม่เราจงไว้ฐานนี่น้องงามๆนี่ค่ะพี่น้อง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นี่ผักชะอมมีหน่อไม้แล้วก็มีผักชะอมไว้แต่ใส่แกงได้พี่น้องนี่ <laughs> ไว้ใส่แกงคือครบวงจรมาทอพี่น้องมีผักอีตูผักกัน ตะไคร้ใบบักกูดคือครบในอัน สวนเฮาเลยนะคะพี่น้อง นี่หมักทูผู้มันตายมันเครือมันตายแล้วนี่ตะกี้นี่หน่วยดกดกเด้อพี่น้องนี่
ไม่อยู่
นี่แม่พัดเตหน่วยหนึ่งนี่เพราะว่ามาย้ำใดคือมาเก็บกินจนว่าเด้พี่น้องนี่ อันนี้คือเครือมันสิเริ่มเฉาแล้วมันโดนแล้ว นี่ปลาคาปลาผักอ้อมบ้านเด้พี่น้อง
อีกแล้วหน่วยอันนั้นเป็นดอกอีกแล้วนั่น
นี่มากระทกโลกหมาอีหยังเขาเอิ้น
มาสาวรส
เสาวรสนี่ มากระทกโลกบ้านเฮาเด้พี่น้องกินได้ฮอดยอดนี่ ยอดนี่ก็เก็บลวกกินกับปนกับแก้ว นี่คือปลูกแบบอยู่แบบพอเพียงแบบว่า มีผักสวนครัวของเฮาแบบว่าบ่แบบแนวบ่จำเป็นก็บ่ได้ออกไปซื้อจังซี่แม่พี่น้อง
หอดยานางทุกอย่าง
ยานางมียานางมี
ผักเตี๋ยวมึงเอา
เบิ่งค่ะพี่น้องนี่ผักแวนก็มีเด้นี่คันแม่นเอาน้ำใส่นี่ได้กินได้เลยผักแวนนี่ <laughs> นี่คันแม่นมีน้ำใส่นี่กินได้เลยผักแวน นี่ยานาง มักม่วงค่ะพี่น้องคือ อยู่แบบพอเพียงคือเฮาปลูกไว้เฮาก็บ่ได้ซื้อเพิ่นเบิดซุอย่างค่ะพี่น้อง อันนี้ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะนี่ตะไคร้ นี่ ใบมะกรูด เบิ่งพริกพี่น้อง นี่คืออยากใส่ลูกโดดอยากใส่หยังนี่คือเก็บเลยผักอีเลิศบ้านเฮาเห็นบ่นี่นี่มะเขือแหล่ นี่กำลังเป็นหน่วย นี่ผัก โอ้ ผักลิ้นปี่ นี่พี่น้อง ผักอีเลิศ ผักอีเลิศ โอ้ย อ่อนซ้อนเด้เนาะนี่ แม่พัดเป็นคนสะออน สะออนผักเด้พี่น้อง มักปลูกอยู่บ้านนี่ อ้อมบ้านคือกัน อยู่บ้านนี่ผักอีเลิศก็งาม แหล่ปื้อๆ อยู่ แม่พัดไปวังหัน สะออน สะออนพี่น้อง นี่ เอ้ย นี่ เก็บผักลิ้นปี่ได้นี่พี่น้อง <laughs> ผักลิ้นปี่ เห็นแม่พัดมายางมาเห็นผักลิ้นปี่เป็นตาสะออน เด็ดเฉยเลย นี่
มื้อวานบักเขือเก็บมา
เอ้ย ผักลิ้นปี่ นั่น ได้สองสามยอดพี่น้อง แซ่บๆ นั่น
ไปพุ่นไปเลาะเอาเบิ่งบักแตงโมหน่วยนั้น
<laughs> พุ่นน่ะ ตะไคร้พี่น้องนี่ ตะไคร้ แล้วก็ลูกสาวคุณครูกำลังปลูกผักอีหยัง เขาเอิ้นผักกาดอีหยังบุนี่นี่ อันนี้มะม่วงเบาเด้อพี่น้อง กินบ่ทัน มันหน่วยใหญ่แล้ว จักหน่อยก็สุก นี่ จักหน่อยก็สุก มะม่วงเบา กินบ่ทัน มันหลายค่ะพี่น้อง แบบว่าขนาดปลูกหน่อยๆ หนึ่งเด้พี่น้อง ต้นหน่อยๆ หนึ่งนี่ กินบ่ทันก็สิสุกแล้วบัดนี้ นี่ว่าพี่น้องต้นกล้วย คือพืชผักสวนครัวเราอยู่แบบพอเพียงนะคะ ปลูก นี่ค่ะ ปลูกในดอกแค ดอกแคอาว นี่ค่ะพี่น้อง ผักกันจอง อ่างบัว มะเขือเทศค่ะพี่น้อง เบิ่งบักโม่บัดนี้ บักโม่เฮากินแล้ว อยู่ข้างบ้านเด้พี่น้อง บักโม่ นี่ เป็นหน่วยแล้วค่ะพี่น้อง สิพามาเบิ่ง นั่น บักโม่ <laughs> สิได้กินบักโม่อีกเด้พี่น้อง นี่สิได้กินบักโม่ บักโม่ แล้วก็บักแตงไทยค่ะพี่น้อง คือแบบปลูกเลาะบ้านเลาะหยังสิ นี่พี่น้อง มีเบิด บักแข้ง บักเขือ อันนี้อยู่แบบพอเพียงค่ะพี่น้อง มาดู อันนี้ผักอันสะระแหน่เด้พี่น้องนี่ สะระแหน่ปลูกไว้ อยู่แบบพอเพียง ผักแว่นค่ะพี่น้องนี่ คันมีน้ำนี่กินได้เลย ยอดบักใหญ่ นี่ผักติ้ว ผักติ้ว ผักติ้ว ผักติ้วส้ม ใจต้มใส่แกงปลา กินกับลาบค่ะพี่น้องนี่ เนี่ย กินกับลาบ อันนี้อันละนิดละหน่อยค่ะพี่น้องนี่ อันละนิดละหน่อย นี่ อันนี้คือได้เลย นี่ค่ะพี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งดอกคูณหยังมางามกระดอกกระเดียแต่มาเลี้ยงงามเด้ สีสงกรานต์แล้วค่ะพี่น้องนี่ดอกคูณแบบงามเหลืองอลามงามค่ะ ที่โรงเรียนบ้านโรงเรียนหนองหงส์นะคะพี่น้องหนองหงส์วิทยา งามงามบ้านลูกเขยค่ะบ้านลูกเขยมาเที่ยวบ้านลูกเขย <laughs> เลยมาโรงเรียนบ้านโรงเรียนครูบอมที่เพิ่นสอนอยู่นะคะ พี่น้องเบิ่งดอกงามค่ะ หนองหงส์นะคะบ้าน ลูกเขยค่ะนี่ ลูกเขยน้องติ๊กลูกติ๊กนะคะนี่ อาดงามเลยพี่น้องงามแฮง เบิ่งวิวได้อไปเนี่ยเบิ่งข้างล่างได้อพี่น้อง หน้าโรงเรียนเพิ่นงามงามสะอาดสะอาด นี่หน้าโรงเรียน เดี๋ยวกำลังเบิ่งนี่งามป้าดเดี๋ยวเบิ่ง วิว ที่โรงเรียนค่ะพี่น้อง โรงเรียน นะคะ วิวนี้นี่นาอาคารเรียน ดูสวยงามสะอาดสะอ้านนะคะพี่น้อง โรงเรียนใหญ่ค่ะพี่น้องโรงเรียนใหญ่ใหญ่ คุณ แม่พัดเลยมาไทยอัน มาเศร้าโฮมนี่พาครูบอมมาเอาอัน ของนะคะในโรงเรียน แต่มาสะอ่อนต้นดอกคูณเนี่ยค่ะพี่น้องมันงาม <laughs> งามหลาย มาใส่บาตรตอนเช้านะคะ ใส่บาตรภาคฤดูร้อนค่ะพี่น้อง ที่วัดร่อนทองบุรีรัมย์หนองหงส์นะคะพี่น้อง ค่ะ